จริงไหมครับ ที่พี่ไปทำฟัน แล้วพออ้าปากหมอฟันเป็นลม
ทำไมพี่ไม่ขึ้นอ๋อ
ปากเหม็นเกิน
ไม่มันต้องเอาตัวเก่าออกขอย้ำว่า4-5 แสนขึ้นถ้ายิ่งราคาแสน200,000ไม่ได้ครับน้องคนไหนให้มา200,000เมื่อกี้มายุดกิงกองเหรอใครมายืนใกล้กูซีซัวกูแบนออกเลยแหละเดี๋ยวกูยึดเลยแหละใครมายืนข้างๆมั่วๆซัวๆกูยึดเลยขอทานพ่อมึงอ่ะกูขอทานเหรอไอ้ควายกูแลกแล้วกูบวกของเขาให้เยอะมากเลยครับ ผมขอคนที่แลกนะครับขอคนที่แบบว่าอยากแลกกับผมจริงๆอ่ะ งงไหมแบบ เออ แลกคือแลกจริงๆครับแบบไม่ใช่แบบ เมื่อกี้ได้ top หนึ่งมา ตัว top หนึ่ง ตอนนี้เมื่อกี้ผมอยู่ top อะไรวะผมอยู่ top 7โอเค หายาก นี่เก็บไว้ขึ้นมือดีกว่าตัว190,000เนี่ย ตัวนี้ไอ้มัดดูกูแล้วตัวนี้ดิ
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
ไม่บอก
อ๋อตัวใหม่เฮียอุบับจูด้วย
ไม่ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่เหรอตัวหายากอะโดนตำนานไม่ใช่เหรอ
ไอตัว
ใช่
login น่ะ
<laughs>
ไอตัว login ในเสือ
เออแล้ว
นกอีแรงอ่ะ
เนี่ย
อีแรงอ่ะ
มันใช้ Roblox กดไอ้เหี้ยมันต้องสุ่ม buff อีกนั่นอ่ะ
ใช่แล้วมึงรู้ป่ะมันบอกกูว่าไงถ้าเอาไปแลกกูเกลียดปากมึงนะพี่ไอ้เหี้ยเออก็มันบอกห้ามแลกอ่ะ
โอ้โห อย่าเด้อ
เฮ้ยตัว400,000อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ ใครให้วะเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
อุ้ย จัสตินบีเบอร์
สกิด ใครให้ของมั่วกูแบนออกเลยนะ
อุ้ยเหี้ยตัวอ้วนจัง
<coughs> ตัว400,000เหรอเอาตัวนี้ไปเอาตัว200,000ไป
เนสซีไอสัตว์เก่าไอ้นั่นเท่ไอโม
150,000
ไอตัวน้ำอะโมสลัดตาแดงอะเท่
140,000 180,000 250,000 160,000ดูดิเขาเอามาแลกกูตัวเดียวมึงดูกูให้เขาดิ
โอ้โหคุ้มจัด
โคตรคุ้ม อ้าวไม่ถอนสิ่งตัวไม่ได้อะ
อ่า
นั่นแหละ
โหไม่แรดมันอ้วนยังวะ500,000
แป๊บนึงครับ ตัวนี้เหรอคนนี้เหรอเฮ้ยมึงอย่าเทรดมั่วนะไอสัตว์กูแบนออกเลยเอ้า1 2 3 4 5ขอบคุณครับ
คุ้มจัดคุ้มจัดคุ้มจัด โอ้โห
โอ้ยเฮียกูไม่กูจะถอนตัวหลัก2-3 แสนออกด้วยกูจะเอาตัว300,000ขึ้นกูก็ให้ไป เฮ้ยบอกว่าอย่ามาอยู่ไกล เอาใครให้มาวะไอตัวเมื่อกี้ใครให้มาวะเดี๋ยวดูดิใครถือผลไม้เมื่อกี้เนี่ย ตาไม่ทันเดี๋ยวดูรับ ใครให้วะยายกูรู้นะไอสัตว์เดี๋ยว ไอสัตว์นี่เล่นลิ้นนะ กูบอกไว้ว่าอย่าเพิ่งเทกูบอกทีละคนใครให้เต่ามาวะ ไอตัวเสื้อขาวเนี่ย เต่าตัวเท่าไหร่เนี่ยเต่า360,000เนี่ย ถ้า400,000นะได้ประมาณนั้นแหละแต่ถ้า360,000เดี๋ยวให้ สิงโตเฮ้ย สิงโตม้ายูนิคอร์น มันสวยไปเลยอะ ม้ายูนิคอร์นสวยไปอีก บวกสิงโตอีกตัวหนึ่งบวกแรดอีกอะ ให้4ตัวเลย เนี่ย ให้ม้ายูนิคอร์นลุงด้วยนะเนี่ยดูดิเนี่ย คือแบบสวยอะเอาเป็นว่าสวยอะ ใจแบบไม่ได้อยากให้ด้วยนะยูนิคอร์นมันน่ารักนะนั่นนะแต่ว่าพี่ให้ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ก็เป็นคนดูอะที่ได้ให้มา เจ้านี่ตามยัน stream มีอีกไหมครับขอ400,000อะ อยากได้ยูนิคอร์นอ๋ออยากได้ยูนิคอร์นเหรอ ยูนิตัวเมื่อกี้เหรอ200,000อะเหรอ ไม่บอกแต่แรกขอตัว400,000ขึ้นนะผมขอตัว400,000ขึ้นนะครับ ใครไม่ได้แลกออกไปด้วยนะครับมีอีกไหมครับมีอีกไหม มีอีกไหมครับ มีอีกไหมมีอีกไหม เปลี่ยนไม่ได้ดิมันสุ่มมาดิน้อง มันไม่ได้ครับมันสุ่มเลยครับ ผมก็ลำบากใจเหมือนกันอยู่ที่แบบจังหวะไงเดี๋ยวหาให้ยูนิคอร์นอ่ะมีไหม มีใครแลกอีกไหมถ้าไม่แลกผมขอเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนนะผมถ้าไม่ออกผมแบนออกไปเลยนะ ผมต้อง มันให้ตัวอะไรกูมาเนี่ย โอ้60,000ถูกเตะเด็กเฮีย ผมต้องเอาตัว1,300,000ออกก่อน ตัวนี้ โอ้ยอันนี้ให้กองตัวเท่าไหร่นะ หนึ่งน้อง อ๋อมาติดท็อป
จริงไหมครับ ที่พี่ไปทำฟัน แล้วพออ้าปากหมอฟันเป็นลม
ทำไมพี่ไม่ขึ้นอ๋อ
ปากเหม็นเกิน
ไม่มันต้องเอาตัวเก่าออกก่อน พ่อมึงอะไปทำพ่อมึงอะ ทำกับพ่อมึงเนี่ยมึงรู้ได้ไงกูไปทำฟันแล้วฟันหมอบอกเหม็นเกิน มึงรู้ได้ไงครับ หมอบอกมึงนะ เอ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวนี้ผมจะไปไว้ข้างหน้าอ่ะให้มังกรอีก กองอีก อ่ะแรดอีกอ่ะ เมื่อกี้เขาแลกมาผมให้ยูนิคอร์นเลย น้องน้องได้ยูนิคอร์นได้กองได้แรดโอเค ได้ยูนิคอร์นเอ้ย ได้ยูนิคอร์น ได้กองได้แรด ตัวนี้จะวางไว้ตรงนี้ ทำไมเขาแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะต้องบ้อง
ถ้าพี่ซื้อเท่าไหร่นะพี่ต๊อด ซื้อมาเท่าไหร่นะ
อะไรซื้ออะไร
17,000เลยเหรอ
อืม มีอะไรน้อง
หัวแถว
ขอตัว400,000ขึ้นนะครับ300,000ไม่รับแรกแล้วนะขอตัว400,000ขึ้น ขอคิงคองเขา
อุ้ยจะเอาติด top เลยไหมเนี่ยเฮีย
ไม่มีอะครับ42,000โอ้ยอ่ะเอามาเร็วๆขอแลกแลกก็คือแลกครับ แลกไหมอันนี้ตัวเท่าไหร่400,000มาไอ้น้องชายเลิฟ น้องชายเลิฟมานี่ อ่ะ กิฟฟิน บวกกองเขียว บวกกิฟฟินบวกกองเขียวบวกกิฟฟินดอร์
ไอเซนดูไอเซนไอเซน
ได้อะไรมาเนี่ย
งำงำ
แต่มึงเปิดได้หรือว่าอะไร
บวกกอง
เป็นลั่นมาดิครับ
อ่ะ
เท่าไหร่
บวกกิฟฟินอีกอ่ะกูให้เลยนะเนี่ยกูให้กี่ตัวเนี่ยอ่ะ
อ่ะกูถามว่าเท่าไหร่มึงไม่ตอบกูเหรอครับ
ไม่บอกหยอก
โอ้โหไอ้เชี่ยแม่กูให้มันกี่ตัววะเนี่ย
ไม่บอกหยอก
ถูกแต่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะกิฟฟินหนึ่ง
พันกว่าถึงพันปะ
ไม่ถึง
ผมไม่ประมาณ600-700ปะ
เอ้ย เอ้ยไอ้ที่นี่กูเทรดผิดเอ้ยไอ้เหี้ยกิฟฟิน 160,000กูเอ้ยเอามาดิ
870
โอ้800ก็ได้อยู่ไอ้เหี้ยเห็นพี่ฟ้าบอกยังพันกว่าเลย
เอ้ยมึงเอากิฟฟิน 160,000กูมาดิ เอา ไอ้ที่นี่ขโมยกิฟฟิน160,000กูไอ้สัตว์เอ้ยแบนแม่งออกก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดึงให้ใหม่น้อง กระเถิบไปด้วยครับกระเถิบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวพี่ไปเอากิฟฟินตัว160,000มาให้ใหม่ อ่าไหน <coughs> แม่งขโมยกิฟฟินตัว160,000ผมไม่แย่ ไม่เป็นไรผมไม่ซี
พี่ตาครับ
ขอบคุณครับครบครับน้องครบครับ
เพื่อนผมกินเตี๋ยวเจ๊แหม่ม แล้วติดคอตาย เดี๋ยวให้พี่หนุ่มติดต่อไปนะครับ
ไปติดพ่อมึงอะแม่กูไม่ได้ขายขนาดนั้นหรอกครับอย่าเป็นยาอ่อน ฉลามไฟเท่าไหร่เนี่ย น้องไม่รับแลกครับกูยึดเลยนะ100,000กูยึดเลยนะเอา400,000ขึ้นนะครับขอ400,000ขึ้น ขอย้ำว่า4-5 แสนขึ้นถ้ายิ่งราคา200,000ไม่ได้ครับน้องคนไหนให้มา200,000เมื่อกี้มายุดจิงกองเหรอ ไม่ได้ครับได้ไปคืนครับ200,000ไม่รับครับรับ400,000ขึ้นครับ
ให้มั่วลองโดนยึดนะให้มั่ว
มี 400,000ใครให้มาวะ ตัวเหลืองโอเคแป๊บนึงนะ ตัวเหลืองไอ้เป็ดนี่ให้มาแป๊บนึงนะใครมายืนใกล้กูซีซัวกูแบนออกเลยแหละเดี๋ยวกูยึดเลยแหละใครมายืนข้างๆมั่วๆซัวๆกูยึดเลยรอบหน้า กูยึดจริงด้วย เอาหมาพันปักไปอ่ะเพิ่มอีก200,000อ่ะอันนี้คุ้มเลยเอาไป2ตัว บวกสิงโตบวกเต่าขนอง บวกอีก3นี่ฟีนิกซ์5ตัวเลยนี่อ่ะ200,000 200,000 160,000 160,000 200,000กูแลกแบบมึงดูดิมันให้กูแค่4ตัว ไปไกลๆตัว 200K กูยึดนะกูหาแลกกูจะเปลี่ยนฟาร์ม ไอ้เหี้ย ตัว500,000ใครให้มาวะไอ้นี่มา500,000มานี่ เอาหนึ่งวางก่อน
พี่กายฟาร์มพี่จะเท่าไหร่เนี่ยพี่กาย
รับยูนิคอร์นแบบน่ารักไป
จะ40แล้ว
รับสิงโตคำรามไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะตามกูทันเหรอวะ
มังกรกินหมี่ มังกรกินหมี่
พี่กายพี่รับมาเยอะเหรอ
ใช่ใช่เอ้า
ยูนิคอร์นมังกรมังกรอ่ะ
ผม 41ไม่ได้รับละผมปล่อยไปทำตัวไก่แล้วตัวไก่ผมจะอีกตัวนึง
หนึ่งหาตัวสวยๆเขาก่อน
ขอทานทั้งรูป
จะ
160,000
ร่างทั้งสันดาน
30ละ พวกกันเนี่ย
แกะสิงโต ขอทานพ่อมึงอ่ะกูขอทานเหรอไอ้ควายกูแลกแล้วกูบวกของเขาเยอะมากเลยครับไอ้ควายมึงรู้เหี้ยอะไรเรื่องเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยเนี่ยยูนิคอร์นติดสีม่วงเนี่ยเขาหากันด้วยเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยยูนิคอร์นตัวเนี้ยไม่ออกด้วยเขากล้าให้ตัวกู500,000อ่ะกูกล้าให้เดี๋ยวไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยกูเตะออกก่อนปั๊บเดินฟนอยู่นั่นแหละ ไป
ด่าคนชื่อโน้ตให้หน่อยครับ
เว้ยมึงเดินวนมากเลย
ตาโดเนทครั้งแรกครับ
เดี๋ยวไม่รู้ความก็ไปแหละ
1 2 3 5ดักคนชื่อโน้ตให้หน่อยไอ้โน้ตลุยกะลีดอกทองแม่งตายในไอ้โน้ตไอ้ควายไอ้โน้ตพ่อมึงอะ ครบน้อง500,000อะ มึงดูกูให้ดิกูให้โคตรเยอะ
นานเชสวยมากพี่ชายเลิฟขอตัวหน่อยได้ไหมครับเพิ่งน้องเพิ่งเล่นอื้อหือ มาใกล้ๆนี่มา
ผมให้ได้ อะไรน้องเอ้ยพี่ไม่มีแลกหรอกเอ้ยนี่พี่ขอได้ป่ะนี่พี่ขอเลยได้ป่ะน้องชายเลิฟผลเนี่ย20 บาทเนี่ย โอ้โห แลกกับตัวนี้ได้ไหมอ่ะพี่ให้อ่ะตัวหนึ่งอ่ะ ได้ไหมพี่อยากเสี่ยงดวงติดไม่ติดว่ากัน ได้ไหมน้องชายเลิฟ330,000 300,000ขอ400,000ขึ้นครับขอ400,000ขึ้น ใครไม่ได้แลกแล้วขออนุญาต น้องพี่ไม่รับแลกละพี่ไม่เอาละ พี่อยากแค่ตัวตอนเนี้ยมีใครบ้างอ่ะกูโลฟาร์มกูออกแล้วเนี่ยกูให้โคตรเยอะเลยด้วยและยูนิคอร์น200,000อ่ะไอ้นั่นน่ะอย่างสวยขายออกด้วยกูบอกให้ สวยมากด้วยยูนิคอร์นนั้นอ่ะ กูแค่อยากเติมฟาร์มกูถึงมันไม่คุ้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ดู stream กูอยู่นะ
มึงก็ไปดูดิกูให้ตัว200,000 2-3 แสน 2-3 แสน กูอยากได้ตัว400,000ขึ้น พี่มาลีขอตัวหน่อยครับโอ้โห ขอตัวไปไหนนะน้อง กลับบ้านหน่อย มีไหมครับ
เอาหมาในปากมึงมาแลกกะหมัดกูได้ปะ
มาว่ะมาว่ะกูก็อยากแลกเหมือนกัน ใครไม่แลกแล้วผมขออนุญาตจะแบนออกเลยนะผมจะแบนออกเลยนะครับตรงนี้ถ้าใครไม่แลกแล้วผมขออนุญาตแบนออกเลยนะ ตอน 5 ทุ่ม 6 นาทีใครไม่แลกขออนุญาตให้ออกเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ปลดนะ ถ้า
พี่กายมาดิดิพี่กาย
ใครไม่ได้แลกแล้วออกให้หน่อยครับ
แป๊บนึง
ขอหลัก400,000ขึ้นโอเคคนนี้อ่ะ คนนี้แลกไหม เบบี้บอยโอเคให้ตัว300,000 300,000ผมไม่ได้รับครับพี่ผมขอ400,000ขึ้นครับ300,000ผมไม่ได้รับเลย ผมขอ400,000ขึ้นครับ โอเค500,000ได้ครับเดี๋ยวเข้าบ้านแป๊บ500,000เอาตัวสิงโตคำรามยูนิคอร์นน่ารักหนึ่งตัวแกะน้อยอีกหนึ่งตัวแมวเซาอีก หมาป่าอันเป็นที่รักอีกหนึ่งตัวอ่ะอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเจอเอากิฟฟินดอร์ไปอีกอ่ะดู เขาให้500,000แล้วดูเขาได้ดิเกือบข้างล่างเกือบเต็มอ่ะ1 2 3 4 5 6อ่ะ6ตัว2 4นี่1 2 3 4 5 6ดูเขาได้ดิเนี่ย เขาให้ผมมาแค่ตัว500,000นะผมให้1ให้2ให้3ให้4ให้5ให้6แล้วตัว200,000หมดอัพด้วย เพราะว่าผม พูดยังไงอ่ะมัน ผมเอา เขากล้าให้อ่ะผมก็กล้าอันนี้ไม่ได้เทรดมาเทรดกลับนะคือผมรู้หรอกว่ามันไม่คุ้มแต่ว่าที่ผมให้เพราะว่า คนดูให้มาเล่นตอนผมเล่นไม่เป็นแต่ตอนเนี้ยผมเป็นแล้วแต่แค่ว่าผมอยากอัพบ้านขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาได้เป็นตัวเป็นเอ็มอะแล้วตัวน่ารักทั้งนั้นด้วย เห็นปะฟาร์มผมยิ่งลดเลยเห็นปะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาของผมมาเติมเอง ไบโพล่าเหรอ ไบโพล่าขอได้ไหมเอ้ยขอแลกได้ไหมไบโพล่าแลกอะ นี่สองตัวนี้ได้ไหม อ่ะไอ้นี่ให้อะไรวะ เฮ้ยได้อุ้ยไอ้นี่แลกว่ะอ่ะ เขาปิดแลกอ่ะ ผมให้ไบโพล่าตัวนี้กินก่อน ขอบคุณครับแลกกับฉลามกันนี่แล้วผมแถมตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่ง หมามัน เดี้ยง ขอบคุณครับอ่ะตัวไหนแรกแรกอันนี้
User joined your channel.
มีตัวแสนหาแลกตัวล้านมีป่ะ
โอ้ตัว 400,000 ก็ครับ
ต่อครับ สวัสดีครับคิดถึงพี่ชายสุดที่เลิฟ
สวัสดีครับน้องเลิฟ ตัว400,000
คิดถึงผมบ้างไหมครับพี่เลิฟ
คิดถึงครับน้องเลิฟ
ผมคิดถึงพี่มากเลยครับพี่สุดที่เลิฟของผม
เอาไป270,000ตัวนึง แล้วก็
อันนี้มีขายอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ได้
มีเงิน300หาซื้อสัตว์อะ
สิงโต หมา เราหาดูให้ครับ
ตอนผมมีเงิน300อยากได้สัตว์อ่ะ
นี่ผมให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค เมื่อกี้ตัวไหนให้กูมาวะ ไม่ ผมรู้ครับว่าไม่คุ้มไม่ต้องบอกผมหรอกครับผมรู้อยู่แล้วครับแต่ผมอยากแลก งงไหมผมอยากแลกเพราะว่าผม
ก็กูอยากได้อ่ะจบ
ก็กูอยากเติมพอร์ตอะตัว 4-5 แสนอะ
เออ ไอสัตว์
ก็คนดูคือเขาให้ผมมาเยอะแล้วอะ คือคนดูเทรดมาให้เยอะแล้วกูอยากแลกแค่นั้นนะจบ
จบแค่นั้นเหี้ย สัตว์
ครับ ตัว400,000โอเค หนึ่ง สองกริฟฟินสอง สิงโตอีกหนึ่ง นี้อีกหนึ่ง กองอีกหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาตัวไหนเอากองอีก200,000ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคหกตัวขอบคุณครับไลนิ่งเอ้ไฮแลนด์ ฮาแลนด์ครับ กูแลกจนพอร์ตกูเหลืออยู่50 ล้านอะ ผมเห็นผู้ติดตามเยอะผมเลยลั่นเลยไม่ได้ดูตามมาตาเรือซวยเลยหรือไปด้วยว่ามันปั๊มผู้ติดตามได้คืออะไรครับ อ่ะทีละคนครับเดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนกองตัวเท่าไหร่ครับ no no อะไรอะ no no cap boy อะไรมีอะไรบ้างครับ no cap boy มีตัวไหนบ้างครับ ตัว500,000โอเคครับแป๊บ เดี๋ยวผมหาเลขแนวตามบ้านให้ครับ ให้กองกลับไปคืนด้วยหนึ่งได้หมาหิมะอีกหนึ่ง สิงโตคำราม สิงโตคำรามสอง กอง สวยๆอีกหนึ่ง ยูนิคอร์นสวยๆอีกหนึ่งอ่ะ500,000โอเคให้กองธรรมดาผมมาดูผมให้ดูนะ ดูดิ เอาตัวขยะอะไร เอาตัวขยะไม่ใช่แล้วมาแลกเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมพ่อมึงอะ เหลี่ยมแม่มึงอะมึงดูราคาสัตว์ด้วยครับ2-3 แสนครับ ขอบคุณครับ ไปหกตัวยูนิคอร์นอีก ไม่ถ้าขาดอะผมก็ต้องไปหาซื้อเอาอีก ผมต้องไปหาซื้อเพิ่มไง ตัว400,000โอเค ผมก็ต้องไปซื้อตัวแบบเพิ่มอะ ควักเงินตัวเองซื้อเองเพิ่มอีก แรดหนึ่งสิงโตหนึ่งอ่ะแพะเคลียร์400,000 แกะอีกอ่ะแมวเซา สิงโตอีกอ่ะ8ตัวพอดีฮะอันเนี้ยให้อันเนี้ยคือของน้อยมากเลยนะที่ให้ผมมาตัว400,000อะ คนเนี้ยที่ให้ผมมาไอ แต่ว่าผมให้ได้ นะดูที่ผมให้เขาอ่ะดูดิเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5อ่ะ โอ้โหเฮีย ผมต้องไปซื้อตัวเพิ่มด้วยต่างหาก เพราะมันไม่คุ้มผมหรอก ดูดิผมหายไปครึ่งลังอะ แล้วผมเสียเวลาต้องไปหา เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับให้เหรอครับเนี่ยขอบคุณขอบคุณครับให้เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อถ้าแลกเอาแลกกันนี้ได้ไหม อ่า เฮ้ยเดี๋ยวกูให้เขาดีกว่าเกรงใจเขาว่าผู้หญิงด้วยเฮ้ย เอาจิงโจ้ไป180,000อะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เอกแบนให้หน่อยครับพี่ขอบคุณครับรบกวนหน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับ คือไม่รู้ว่าคนดูเป็นอะไรเนี่ย